ในวันต่อมาพวกเคิร์สก็ได้พากันออกเดินทางไปที่เมืองชายแดนเพื่อที่จะไปทำงานที่อาเทลิเย่แห่งใหม่ซึ่งเมืองชายแดนที่พวกเขากำลังจะไปในอดีตเคยเป็นศูนย์กลางทางกำลังทหารแต่เนื่องด้วยพื้นที่แถบนี้ติดกับชายแดนของเผ่าปีศาจหากเผ่าปีศาจบุกมาโจมตีเมืองนี้ก็จะเป็นเมืองแรกที่ต้องรับมือและด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมีนักผจญภัยมาคอยคุ้มกันคานกับซันโดที่รู้แบบนั้นก็ดีใจที่พวกเขาได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติแบบนี้แต่ซีน่านั้นก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเพราะเธอนั้นรู้ดีเหตุผลที่ยูเรเซียรับพวกเธอเข้ามาทำงานก็เพียงเพราะอยากจะปิดปากเรื่องที่เกิดขึ้นในถ้ำก่อนหน้านี้และพอมาถึงที่เมืองชายแดนเคิร์ทที่ได้เห็นกำแพงเมืองก็ถึงกับซึมเพราะเมืองนี้เป็นเมืองที่เขามาซ่อมแซมกำแพงไปก่อนหน้านี้ลิเซ่ที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงเคิร์ทก็บอกเขานั้นเคยมาทำงานซ่อมแซมกำแพงที่เมืองนี้แต่ก็ทำได้แค่สามวันและถูกไล่ออกว่าแต่ทำไมกันนะป่านนี้แล้วกำแพงยังซ่อมไม่เสร็จเลยยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบเปลี่ยนประเด็นสงสัยเขาคงจะใช้วิธีซ่อมแบบอื่นละมั้งมันเลยต้องใช้เวลาหน่อยนะนายเองไม่ต้องไปใส่ใจหรอกและหลังจากที่เข้ามาในเมืองยูเรเซียก็ได้พาทุกคนมาที่อาเทลิเย่ยูเรเซียก็บอกจากนี้ไปที่นี่คืออาเทลิเย่ของพวกเราทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่ยืนงงนี่มันหมายความว่ายังไงกันที่นี่มันไม่มีอะไรเลยนะยูเรเซียก็บอกเธอจะสร้างอาเทลิเย่ใหม่ขึ้นที่นี่และจนกว่าที่นี่จะสร้างเสร็จพวกเราจะไปพักที่โรงแรมกันก่อนยูเรเซียก็ได้บอกให้เคิร์ทเริ่มสร้างอาเทลิเย่ที่นี่ได้เลยด้วยระดับ skill ของหมอนี่แล้วคงจะสร้างได้แบบสบายๆแน่แต่เคิร์ทก็บอกจะให้เขาสร้างให้เสร็จภายในวันเดียวแบบนั้นไม่ไหวหรอกซึ่งทุกคนในปาร์ตี้ซากุระก็เห็นด้วยจะให้เคิร์ททำเพียงคนเดียวมันนั้นไม่ไหวหรอกนะซึ่งซีน่าก็ไม่ค่อยจะพอใจนี่คิดอะไรอยู่กันจะให้เคิร์ทสร้างอาเทลิเย่ขึ้นมาด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะแต่ในตอนนั้นเคิร์ทก็บอกฝีมือของเขาในตอนนี้แค่วันเดียวไม่ไหวหรอกนะแต่ถ้าหากมีเวลาสักสามวันก็น่าจะได้อยู่ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันอึ้งยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกสามวันงั้นหรอก็ช่วยไม่ได้ละนะเอาตามนั้นก็แล้วกันหากอยากได้วัตถุดิบอะไรก็บอกนะเดี๋ยวเธอจะไปหามาให้เคิร์ทที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ยื่นรายการวัตถุดิบที่ต้องการให้กับยูเรเซียทันทีทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่ยืนงงว่านี่มันเรื่องอะไรกันทางด้านซีน่าก็ไม่พอใจกับเรื่องนี้เอามากๆยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็เลยพาทุกคนมาที่โรงแรมเพื่อมาประชุมกันหลังจากที่เริ่มประชุมซีน่าก็ได้ถามกับยูเรเซียนี่ต้องการจะบอกเรื่องในถ้ำกับพวกเราแล้วใช่ไหมคานกับซันโดที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจเรื่องในถ้ำมันหมายความว่ายังไงกันแน่ซีน่าก็บอกในถ้ำแห่งนั้นมี Iron Dragon Golem อยู่ดูยังไงยังไงมันก็เป็นสิ่งที่อันตรายเอามากๆแต่ Iron Dragon Golem พวกนั้นกลับถูกเคิร์ทจัดการได้ด้วยตัวคนเดียวแถมยังใช้เพียงแค่มีดเล่มเดียวอีกต่างหากซีน่าก็ถามนี่พวกเธอเป็นใครกันแน่ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างให้กับทุกคนฟังเธอนั้นเป็นนักผจญภัยที่สังกัดกับราชวงศ์ส่วนลิเซ่ก็คือองค์หญิงลำดับที่สามของอาณาจักรลิเซ่ลอตเต้ซึ่งตอนนี้กำลังถูกปองร้ายทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจจนจับต้นชนปลายไม่ถูกซีน่าก็ถามแล้วเคิร์ทเป็นขุนนางด้วยงั้นหรอยูเรเซียก็บอกไม่ใช่เคิร์ทนั้นเป็นสามัญชนหากจะพูดกันตามจริงเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคิร์ทนั้นเป็นใครรู้แค่ว่าเคิร์ทนั้นมีความสามารถทางด้านการต่อสู้อยู่ในระดับ G ทั้งหมดแต่กลับกันความสามารถทางด้านอื่นๆกลับอยู่ในระดับที่สูงกว่า Triple S ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็พอจะเข้าใจ เพราะแบบนี้สินะสาเหตุที่เคิร์ตมีความสามารถทางด้านการขุดเหมืองและการขนส่งที่ไม่ธรรมดา แต่ยูเรเซียก็บอกกับทุกคนว่าเธอได้ปิดบังเรื่องนี้ไม่ให้เคิร์ตรู้ ซีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจพร้อมกับที่ถาม แล้วทำไมถึงต้องทำแบบนั้น ยูเรเซียก็บอกพูดตามตรง Atelier Master ของที่นี่ก็คือเคิร์ตนั่นแหละ และเธอก็จะไม่บอกเรื่องนี้ให้เคิร์ตรู้เช่นเดียวกัน เพราะถึงจะบอกไปหมอนั่นก็คงไม่เชื่อ และที่สำคัญมันอาจจะมีใครพยายามที่จะหลอกใช้เคิร์ตอยู่ก็เป็นได้ลิเซ่ก็บอกอาหารที่เคิร์ตทำขึ้นมานั้น สามารถทำลายคำสาปของเธอที่เป็นมานานได้ และถ้าหากมีคนรู้เรื่องเข้า มันจะเกิดอะไรขึ้น และนี่ก็คือเหตุผลที่ต้องมาตั้ง Atelier ในสถานที่ที่ห่างไกลแบบนี้ ทั้งหมดนี่ก็เพื่อหาตัวคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารท่านลิเซ่ เพื่อให้พวกนั้นพยายามมาหาข้อมูลในสถานที่ที่ห่างไกลแบบนี้ ดังนั้นเธอจึงจะไม่เปิดเผยว่าใครคือ Atelier Master ของที่นี่ เพื่อให้พวกคนร้ายสืบหาข้อมูลได้ยาก แต่ถึงจะสืบหาข้อมูลไปก็คงไม่เจออะไร เพราะทุกวันนี้เธอเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเคิร์ตนั้นเป็นใคร อีกอย่างหมอนั่นเป็นคนที่ใสซื่อมาก เพราะแบบนั้นแหละ เธอจึงอยากจะปกป้องหมอนั่นจากคนที่คิดจะมาใช้ประโยชน์ ลิเซ่ก็บอก เธอเองก็ขอร้องด้วยอีกแรง ไม่ใช่ในฐานะองค์หญิง แต่เป็นในฐานะเพื่อนของเคิร์ตคนหนึ่ง เธอนั้นอยากจะให้ทุกคนมาร่วมมือกันเพื่อปกป้องเคิร์ต ซีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก มันจะไม่เป็นการยัดเยียดทุกอย่างไปให้กับเคิร์ตงั้นหรอ แต่คานกับซันโดก็ตอบตกลง ในฐานะนักผจญภัยอย่างพวกเขาแล้ว พวกเขาไม่มีหน้าที่ที่จะต้องทำตามคำสั่งของราชวงศ์เลยด้วยซ้ำ แต่ยังไงซะ เคิร์ตนั้นก็เป็นเพื่อนคนสำคัญของพวกเขา พวกเขาพร้อมที่จะปกป้องเคิร์ตอยู่แล้ว ซีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก นี่ทั้งสองคนตัดสินใจกันได้ง่ายๆแบบนั้นเลยหรอ พวกเราเพิ่งจะเจอกับเคิร์ตได้แค่ไม่กี่วันเองนะ ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก เธอเข้าใจนะว่ากำลังสับสน เรื่องนั้นเธอเข้าใจดีเลย ซีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก อย่ามาพูดว่าเข้าใจนะ เธอที่รู้จักเคิร์ตมาก่อนพวกเราจะเอาอะไรมาเข้าใจกัน ยูเรเซียก็บอก เข้าใจสิ เพราะเธอเองก็เพิ่งจะเจอกับเคิร์ตมาได้แค่หกวันเอง ซีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่อึ้ง แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็บอก งั้นเธอขอคิดดูก่อนก็แล้วกัน พอพูดจบซีน่าก็เดินออกจากห้องไปทันที จากนั้นซีน่าก็ได้เดินทางไปหาเคิร์ต เพราะเธอคิดว่าเคิร์ตนั้นควรจะรู้ความจริงเรื่องนี้ แต่พอมาถึงเธอก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น นี่มันอะไรกันเนี่ย ในตอนนั้นเคิร์ตก็ได้โผล่มาพร้อมกับที่ถาม คุณซีน่ามาทำอะไรที่นี่งั้นหรอ ซีน่าก็ถาม ทั้งหมดนี่นายเป็นคนทำงั้นหรอ เคิร์ตก็ตอบรับ ก็ความสามารถทางด้านการขุดเหมืองของเขาอยู่ในระดับ บี นี่นะ เรื่องแค่นี้สบายๆ ซีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด ระดับ บี ที่ไหนเขาทำแบบนี้ได้กันหรอ ในตอนนั้นซีน่าก็ได้ถาม นี่เคิร์ต นายน่ะไม่เหนื่อยบ้างหรอ ที่ทุกคนโยนงานมาให้กับนายน่ะ เคิร์ตก็บอกไม่เลยนะ เพราะที่ผ่านมาเขาโดนไล่ออกจากปาร์ตี้ เพราะถูกมองว่าไร้ประโยชน์ นั่นก็เลยทำให้ในตอนนี้เขามีความสุขมากเลย ที่เขาได้ทำประโยชน์ให้กับทุกคน ซีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มพร้อมกับที่บอก งั้นหรอ ฉันตัดสินใจได้แล้ว เคิร์ตก็ถาม ตัดสินใจเรื่องอะไรงั้นหรอ ซีน่าก็บอก เรื่องที่ว่าหลังจากนี้พวกเราคือเพื่อนกันไง ตัดมาทางด้านซันโด ซึ่งก็ดูเหมือนว่าซันโดนั้นจะรู้จักกับบรรดาหน้าอยู่ก่อนแล้ว ในฐานะที่เธอเป็นคนขายข้อมูล ซันโดได้ให้บรรดาหน้าไปหาข้อมูลของบิโนเกะที่เป็นคนแบกของของปาร์ตี้ซากุระ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าบิโนเกะนั้นจะเป็นคนนำ quest ในครั้งนี้มาให้ทำ แต่ก็ไม่มีการบอกข้อมูลเรื่องที่อาจจะมีกอบบินอยู่ในถ้ำเลยแม้แต่น้อย ซึ่งจังหวะมันพอดีกันเกินไปที่เจ้านั่นเกิดไม่สบาย และไม่ได้ไปด้วย และข้อมูลที่บรรดาหน้าหามาได้ก็คือบิโนเกะนั้นมีฉายาว่า Thousand Face หรือเจ้าพันหน้า มันมักจะรับงานมาจากกลุ่มคนไม่ดี เพื่อให้มาทำลายปาร์ตี้ต่างๆ และดูเหมือนว่าครั้งนี้เองก็เช่นกัน ซันโดพอได้ข้อมูลจากบันดาน่าก็ได้ตามไปหาบิโนเกะทันที ตัดมาที่บิโนเกะ ในตอนนี้บิโนเกะก็กำลังนั่งชิลพร้อมกับที่ได้บ่นพึมพำคนเดียว น่าเสียดายจริงๆ ที่ปาร์ตี้ซากุระยังอยู่ดี แถมดูเหมือนจะได้รับงานมาจากองค์หญิงลำดับที่สามอีกด้วย คอยดูเถอะ ถ้าหากเอาข่าวนี้ไปขาย รับรองเลยว่าจะต้องมีคนจ่ายให้อย่างงามเพื่อข่าวนี้แน่ ในตอนนั้นเสียงของซันโดก็ได้พูดขึ้นมาว่านั่นสินะ คงจะมีคนยอมจ่ายให้อย่างงามแน่ บิโนเกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ นี่แกทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ บิโนเกะก็ได้วิ่งหนีซันโดออกไปนอกร้าน แต่ก็ถูกบรรดาหน้าใช้ลวดขัดขาจนล้มลงไปนอนกองกับพื้น ไม่นานซันโดก็ได้ตามมาทัน บิโนเกะก็บอก อย่านะ นี่แกจะทำแบบนี้กับเพื่อนงั้นหรอ แต่ยังพูดไม่ทันจะจบ ซันโดก็ได้เอาดาบจ่อไปที่คอของบิโนเกะพร้อมกับที่บอก ฉันไม่ได้มองแกเป็นเพื่อน และจากนี้ไป หากแกมายุ่งย่ามกับคนที่ฉันให้ความสำคัญแล้วก็ แกได้หัวหลุดออกจากป่าแน่ พอพูดจบซันโดก็ได้หายไปในความมืด โดยปล่อยให้บิโนเกะนอนหมดสติอยู่ตรงนั้นเพราะความกลัว บรรดาหน้าที่แอบดูอยู่ก็อยากที่จะเข้าไปเก็บงาน เพราะหากปล่อยไว้อาจจะเป็นภัยในอนาคตได้ แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีหน่วยแฟนทอมที่เป็นหน่วยข่าวกรองของมิมิโกะมาล่าตัวบิโนเกะไปสอบสวน และในตอนนั้นบรรดาหน้าก็ได้รับจดหมายจากใครบางคน หลังจากที่ได้อ่านจดหมายบรรดาหน้าก็ได้บอก คงได้เวลาแล้วสินะ ที่เราจะได้ไปที่หมู่บ้านของหมอนั่นน่ะสองวันผ่านไปซันโดกับคานก็ต้องตกใจ นี่พวกเราฝันไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมสามวันจากพื้นที่รกร้าง มันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ละเนี่ย นี่หมอนั่นสร้างที่นี่ขึ้นมาคนเดียวจริงๆงั้นหรอ ซึ่งสีหน้าก็บอก ดูนั่นสิ ตรงนั้นมีต้นท้ออยู่ด้วย ยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็บอก ดีเลยเท่านี้ ฤดูใบไม้ผลิหน้า พวกเราก็จะมีผลไม้กินกัน ไม่สิ ว่าแต่ทำไมพอปลูกเสร็จถึงได้มีผลได้กันละอีกอย่างนี้มันอยู่นอกฤดูไม่ใช่หรอ ทางด้านลิเซ่ก็บอก จากนี้ไปสถานที่แห่งนี้คือเรือนหอระหว่างเธอกับเคิร์ตยูเรเซียก็บอก ไม่ใช่อย่านี่มันอาเทลิเย่ต่างหากละจากนั้นเคิร์ตก็ได้พาทุกคนเดินทัวร์ทั่วอาเทลิเย่ซึ่งภายในอาเทลิเย่ก็หรูหราเป็นอย่างมาก ชั้นสองก็มีห้องมากมาย อีกทั้งที่นี่ก็ยังมีระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์ด้วย ยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ นี่นายทำได้ยังไงกัน เคิร์ตก็บอก เขาได้เปลี่ยน sapphire ที่ยูเรเซียเอามาให้ ให้กลายเป็นคริสตัลเวทมนต์ และใช้มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการสร้างน้ำบริสุทธิ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้ควอตซ์และอเมทิสต์มาทำเป็นคริสตัลเวทมนต์เพื่อให้แสงสว่างด้วย ซึ่งอเมทิสต์นั้นมีพลังงานเหลือเฟือ สามารถเปิดไฟได้ทั้งวันทั้งคืนเลย จากนั้นเคิร์ตก็ได้พาทุกคนมาดูห้องนอน ซึ่งห้องนอนของแต่ละคนนั้นก็หรูเป็นอย่างมาก ซึ่งเตียงหมอนผ้าห่มเคิร์ตนั้นทำขึ้นมาเองทั้งหมด โดยการใช้ขนของกิฟฟอนที่ยูเรเซียเป็นคนหามาให้ หลังจากที่ดูห้องนอนกันเสร็จ เคิร์ตก็ได้พาทุกคนมาดูห้องของอาเทลิเย่มาสเตอร์ เคิร์ตก็ถาม แล้วท่านอาเทลิเย่มาสเตอร์จะมาเมื่อไหร่งั้นหรอ ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก พอดีช่วงนี้ท่านติดงานอยู่นะคงน่าจะอีกนานเลยระนะกว่าท่านจะมา เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก งั้นหรอ ยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็เลยโล่งใจรอดตัวไปที ในตอนนั้นยูเรเซียก็นึกอะไรขึ้นมาได้ จะว่าไปแล้วห้องของนายล่ะ เคิร์ตก็บอก พอดีเขาเป็นพนักงานเบ็ดเตล็ดนะเขานั้นนอนที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวเขาหามุมเล็กๆในห้องครัว หรือว่าห้องเก็บของเอาก็ได้ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้พูดอย่างพร้อมเพรียงกันว่าไม่ได้ งั้นนายก็นอนที่นี่เลย นอนที่ห้องของท่านอาเทลิเย่มาสเตอร์นี่แหละ จนกว่าท่านจะมานายต้องนอนห้องนี้ เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ ซึ่งทุกคนก็ได้เกลี้ยกล่อมเคิร์ตนานกว่า สอง ชั่วโมง จนเคิร์ตต้องยอม เคิร์ตก็บอกก็ได้ จนกว่าท่านอาเทลิเย่มาสเตอร์จะมาเขาจะอยู่ห้องนี้ไปก่อนก็ได้ จากนั้นยูเรเซียก็ได้ถามกับเคิร์ตนี่นายสามารถสร้างเขตแดนป้องกันคำสาปได้ไหมเคิร์ตก็บอกของแบบนั้นเขาสร้างไม่ได้หรอกและในคืนนั้นยูเรเซียก็ได้นำวงเวทป้องกันคำสาปที่ได้มาจากมิมิโกะมาแปะไว้รอบอาเทลิเย่เพื่อไม่ให้ใครส่งคำสาปมาทำร้ายองค์หญิงได้ตัดมาในตอนเช้ายูเรเซียที่เข้ามาที่ห้องครัวก็ได้เจอกับลิเซ่ที่กำลังช่วยเคิร์ตเตรียมอาหารอยู่ยูเรเซียที่เห็นว่าลิเซ่ใส่แต่ผ้ากันเปื้อนก็ได้บ่นนี่แต่งตัวแบบนี้ได้ยังไงกันแต่งแบบนี้ไม่ได้นะบาดสีบาดเถลิงแต่ลิเซ่ก็บอกดูดีๆสิชุดนี้มันชุดธรรมดานะไม่ใช่ผ้ากันเปื้อนแค่ผืนเดียวยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็โล่งใจในตอนนั้นซีน่าก็ได้เดินเข้ามาในครัวพร้อมกับที่บอกได้กลิ่นหอมๆด้วยนี่อบขนมปังกันอยู่งั้นหรอเคิร์ตก็ตอบรับพอดีเขาทำเตาอบขนมปังเอาไว้ด้วยพวกเราจะได้มีขนมปังสดใหม่เอาไว้กินกันทุกวันยังไงล่ะตอนนี้อาหารใกล้พร้อมแล้วทุกคนไปรอที่ห้องอาหารได้เลยว่าแต่ทุกคนจะรับเป็นชาหรือกาแฟดีล่ะยูเรเซียที่เห็นการเอาใจใส่ของเคิร์ตก็ถึงกับเพ้อการเอาใจใส่แบบนี้มันคืออะไรกันน่ะเหมือนกับว่าภรรยากำลังเอาใจสามีอยู่เลยจากนั้นทุกคนก็ได้มานั่งกินข้าวกันซึ่งอาหารที่เคิร์ตทำนั้นก็อร่อยเอามากๆซันโดพอได้กินก็บอกนี่พวกเราจะได้กินอาหารแบบนี้ทุกวันเลยเหรอเนี่ยชีวิตมันจะดีเกินไปแล้วยูเรเซียที่ไม่เห็นเคิร์ตก็ได้ถามกับทุกคนว่าแต่หมอนั่นไปไหนกันล่ะลิเซ่ก็บอกเห็นบอกว่าจะไปทำความสะอาดน่ะเพราะมีใครไม่รู้มาขีดเขียนเต็มอาเทลิเย่เลยละนะยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอย่าบอกนะว่ารอยขีดเขียนที่ว่านั่นหมายถึงวงเวทที่อยู่บนกำแพงน่ะยูเรเซียก็ได้รีบวิ่งไปหาเคิร์ตทันทีแต่พอมาถึงก็เห็นว่าเคิร์ตลบวงเวทจนมาถึงอันสุดท้ายแล้วยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับเข่าทรุดอะไรกันเนี่ยไหนมิมิโกะบอกว่าวงเวทนี้มันลบไม่ได้ยังไงล่ะแล้วหมอนี่ลบวงเวทออกได้ยังไงกันตอนนี้วงเวทที่มีก็หมดแล้วด้วยและแบบนี้เราจะปกป้ององค์หญิงจนกว่ามิมิโกะจะกลับมาได้ไหมเนี่ย
リーゼが刺客に狙われてるという話をせずにごまかしたが、コフはもう手持ちがない。ミミコたちがこっちに到着するのにはもう数日かかる。それまであの子を守ることができるだろうか。